บันทึกละ
จูเนียร์ ไม่รู้ว่าตอนนี้มึงอยู่ไหนแล้วเปิดดูคลิปตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหนแล้ว จำได้ครั้งแรกเจอมึงตอนเปิดเทอมมาใหม่ๆมึงก็หน้าตา กวนตีนมากเลย ทำหน้านิ่งไม่พูดกูคิดว่าเรียนเก่งโถไอ้
ผมไม่ดีกว่ากูนิดเดียวเอง
<coughs> ต่อมาเนาะ บ้านมึงน้ำท่วมกูก็ร้องเพลงล้อมึง ไม่รู้มึงจะจำได้ไหม นี่แหละแล้วมึงก็สอบไปแลกเปลี่ยนกูก็ไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้ ก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่นั่นจะเป็นยังไงบ้างพี่คนนู้นบอกว่าน้ำหนักลดแล้วมึงจะผอมลงกูไม่รู้จะเชื่อได้ไหม นะก็ ไปอยู่ที่นั่นก็ให้เข้ากับโค้ชให้ได้มันอาจจะไม่มีกูกวนตีนไม่มีใครมาร้องคู่กรรมให้มึงอีกแล้ว นะ พอแค่นี้แหละ
ต่อ
พูดอะไร
พูดเกี่ยวกับจูเนียร์บอกอะไรจูเนียร์ก็ได้
เนี่ยเหรอ
พูด3คำก็ได้กี่คำก็ได้
มึงกวนตีนจูเนียร์กูรักมึงว่ะเย็ดเคประตู
ไหนใครยังไม่พูดนนท์
เขายังไม่พูดเลย
ไปดีมาดีเด้อจูเนียร์
เนี่ยฝากให้เวลาลงคลิป
ไปที่ชอบพี่ชอบนะรีบกลับมานะบ๊ายบาย
เออ
เราเอาคลิปโป๊ไปลงนะ
Guten Tag
เขาก็จะแบนมัน
Bonjour 你好こんにちは บราซิลบอเป็น
สมัยดีบอ
สบายดีบอ
สมัยดี
กำมังตะเลบู ก็ขอให้จูเนียร์อยู่บราซิลก็สุขสบาย แบบว่าลมถ้าเวลามันหนาวก็ห่มผ้า กิน สาวๆก็เอามาเผื่อกันด้วยอย่าเพิ่งรักโทษสาวกินละ เวลาถ้ามีอะไรก็ บอกเพื่อนได้ครับก็ กลับมาเจ้าเกสีมาฝากโอเค แต่เล่า
น้ำ
สวัสดีครับเพื่อนรัก ไปบราซิลก็ ทักทายกันได้ใน Facebook เจอกันใน Facebook
เอาแรป
จูเนียร์ถ้าเจอเนม่าก็ฝากขอลายเซ็นด้วยเนม่า
ซานโตสโรนัลดินโญ่ด้วย
ไปบราซิลก็โชคดีเพื่อนกลับมาเดี๋ยวเมื่อกี้มาร์ทบอกว่าเกรด4เดี๋ยวเอา 3.5 ก็พอ
เดี๋ยวเต้นเซมาโชว์
เอาใหม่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  โอ้ยปากกานี้
ก็ โชคดีมีชัยเพื่อนไปก็สบายสบายเราอยู่นี่ก็สบายสบายคิดถึงกัน Peace
เย้